องบาดาล มีพระราชธิดาชื่อ นางสมุทรมาลา นางเกิดความรุ่มร้อนจึงขึ้นมาเที่ยวแดนมนุษย์ และได้ลักลอบได้เสียกับรุกขเทวดาจนตั้งครรภ์ด้วยความกลัวพระบิดา นางจึงสำรอกบุตรในครรภ์ออกมาเป็นไข่ซ่อนไว้ริมฝั่งน้ำพร้อม พระธำมรงค์แหวนวิเศษเนรมิตสิ่งของได้ และผ้ารัตกัมพลก่อนจะกลับสู่เมืองบาดาล มีคางคกมาพบไข่นั้นเข้าจึงกลืนกินเข้าไปทั้งไข่ พระธำมรงค์และผ้ารัตกัมพล พิษนาคทำให้คางคกตายกลายเป็นคราบห่อหุ้มไข่ไว้ ต่อมาไข่ก็กำเนิดเป็นกุมารีอาศัยอยู่ในคราบคางคกสองตายายผู้ยากจนมีอาชีพสุ่มปลา ได้พบคางคกที่พูดได้อ้อนวอนให้ตายายนำไปเลี้ยงแล้วจะแทนคุณ ตายายจึงนำมาเลี้ยงไว้ กุมารีในคราบคางคกใช้พระธำมรงค์เนรมิตข้าวปลาอาหารไว้คอยท่าเมื่อตายายไม่อยู่ จนตายายซุ่มดูก็ทราบว่าในคราบนั้นคือกุมารีรูปงาม เมื่อนางมีอายุย่างเข้ารุ่นสาว วันหนึ่งเป็นวันอุโบสถ นางขอให้ตายายพานางไปฟังเทศน์ทั้งสองจึงขอให้นางออกจากคราบคางคก ซึ่งตรงกับตอนเช้าวันอาทิตย์ นางจึงได้ชื่อว่า อุทัย หรืออุทัยเทวี นางอุทัยใช้พระธำมรงค์เนรมิตหญิงงามจำนวนมากไว้เป็นข้ารับใช้ แล้วพากันเดินทางไปฟังเทศน์ที่วัดอย่างสง่า